ฮะ เที่ยงก็จะเก็บของเลยใจเย็นๆยังไม่ทันเที่ยงยังไม่ทันเที่ยง
รอเที่ยงก่อนถ้าไม่มีก็
ไม่มันก็ต้องสักเที่ยงครึ่งสิ
ให้มีเวียนลงมานั่งตัว
จบที่ตรงนี้เลย
คนมันจะมา
ฮะจะให้มีเวียนลงมานั่ง
แล้วมาไม่อีกเนี่ยว่าแล้วมันนั่งวัดสี่โมงไปเลยครับ
อืม
บ้าบอกไปไม่ได้ว่าถึงเขาสี่โมงแล้วเขาสองโมงพนันลาบอกคือ
ฝนก็จะตกอีก
ตกหรอกแต่ว่า
เมื่อวานนี้เวียนเข้าบ่ายสองป่ะ
โอ้ยยายเวียนแกขยันบ่ายสองกว่านู่นแล้วยายเวียนน่ะ เออเขารอลูกค้า
ขยันยังไม่ได้ขายแต่นั่ง
อันเนี้ยไม่รอเลยลูกค้า
นั่งอยู่เฉยๆลูกค้าจะมาจากไหน
อ่ะแล้วเมื่อวานนี้จินนี่เข้าก่อน เข้าก่อน
เข้าก่อนพี่เวียน
เหรอ
เข้ามาร้านขนมจีน
จะนั่งตั้งแต่วัน
เออ ดู มาเด้อมาเด้อเที่ยงแล้วกับข้าวเยอะแยะ รีบมาซื้อรีบมาหา หวยก็ไม่ถูกซื้อหวยลาวหนึ่งแปด
มันออกอะไร
สองศูนย์สี่ห้า
สองศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สองสี่ห้า
อืมซื้อหนึ่งแปด
ออกสองศูนย์สี่
ไกลมาก
ใกล้จะถึงวันเกิดยายที่นี่แล้วออกหกสอง
หวยไทยก็ยังซื้อไม่ถูกเลยจะซื้อข้ามประเทศ
อ้าวชอบลาวอ่ะลาวขาวอ่ะ
ลาวเขาขาวอยู่แล้วแหละ ตามไม่จริงลาวเขาเจริญนะตลาดน้องตลาดนัดเขาถ่ายมาตอนเย็นคึกคืนกว่าบ้านเราอีก
เมื่อถามเรา
เศรษฐกิจเขาดี เขาไม่ซุกเหมือนประเทศไทยนะลาว
ไม่ดูสาวพรแล้วสาวพรจะส้มตำมาถาดหนึ่งกินกันเป็นคนเป็นสิบ
เห็นเขาถ่ายออกโทรทัศน์ตลาดนัดเขาโอ้ย
อืม
เจ้าไม่โทรเลยนะยายหนุ่มก็
อืม
แล้ว
ยังมีผู้บ่าวเลยนะ
ผู้บ่าวอะไรนะ
ไอ้อะไรนะไอ้สตีฟเหรอ
สตีฟ <laughs> สตีฟ ดูสาวพรเมื่อวานนี้อยู่
วันนี้ยังไม่ได้ดูสติ๊กเลยอ่ะ
สติ๊กคนลาวหรือคนฝรั่ง
อืม ฝรั่งยังรอ อืม
ถามถามเมียเจ้าเมียเจ้าเป็นแฟนคลับ
เออ
ไอ้สติ๊กขนาดเมียมันดำนายไปใส่แต่ละเครื่องยัง
อืม
ตีนยันถีบ
เออ นั่นแหละ
ถามเมียเจ้าเมียเจ้าเป็นแฟนคลับ
อืม
ตีนถีบเมียหัวทิ่มที่ตมเลย
มา
รอรอ
โอ้มาได้เดี๋ยวสตงสติ๊ก
เตรียมตัวให้พร้อมแม่ค้าอย่ามัวชักช้า นะครับแม่ค้าร้านกาแฟเทนมรอแล้วรอลูกค้าลูกค้ามาจะได้ ชงเลย
เปิดนมรอ
เปิดนมรอกันไปเลย
ไปเอาสตงสติ๊กที่นั่น
เออก็มีแต่แม่ค้าเนี่ยคุยกันงงแงงงงแงงงงแงง
เอาต้นไว้
อันนี้ก็แม่ค้าค่ะ นั่งรอ นั่งรอลูกค้าอย่างเดียว ลูกค้าอย่างเดียว
ลูกก็หิวกับบังคับที่ลูกกิน
เออ หิว
ยังไม่
เออ ชวนลูกกินแล้ว ขายไม่ได้ก็ชวนลูกกินขนมจีน เออ จะได้หมด อืม กินขนมจีนก็โอเค อืม กาแฟ กาแฟ
เล่นเฉยๆหนีหนีเนี่ย
อืม กาแฟเนสเย็นค่ะหวานค่ะ
ตอนเช้าไม่ได้ตอนบ่ายก็มาเรื่อยๆเด้
อืม
อ
กินด้วย
มาเด้อลูกค้ามาเด้อ แม่ค้ารออยู่เด้อ
แม่ค้าเมื่อยรอแล้ว
อืม อืม
เนี่ยเนี่ยเห็นกินมันมีอยู่
แต่เงียบยังไงก็ต้องสู้กันไป
พอไหม นี่
ทำไมกินน้อยจังล่ะ อ่านให้น้อยเห็นไหมเขาก็ว่าว่าเจ้าที่หรือไงดูดิให้นิดเดียวเอง
เออมันไม่กินมันไม่เอาเยอะ
โอ้ เขาชอบกินเลือดใส่เลือดเยอะ
ไม่เอาน้ำเอาลูกชิ้น
พอแล้ว
ๆไม่เอาน้ำมาลูกชิ้นเอาเลือดไม่เอาน้ำก็เติมน้ำอีก
พอพอแล้ว ไม่หมดหรอกเดี๋ยวมันกินไม่หมดเดี๋ยวมาเอาเยอะ
เขาบอกว่าเขาบอกให้เจ้าที่มันน้อยไปเห็นไหม
ลูกชิ้นอย่าไปกินเยอะเดี๋ยวมันกินไม่หมดไปนี้นี้พอแล้วกูกลัวมันกินไม่หมดเสียดายของนี้
กินไป กินให้หมดกินให้หมดลูกกินให้หมดนะตักมาต้องกินให้หมด เออ
ไปมันกินไม่หมดนะ
หมดกินหมด
ไม่ใช่นั่นนะ
อืมเชื่อดิ น่าเป็นไงล่ะ
ไม่ใช่ช้อนอ่ะมันจะใช้มือหยิบอ่ะ นี้ไปนั่งกินอยู่นู่นเอาน้ำมาด้วย
อืม เออ ดูกินหมดไม่เชื่อ โอ้อร่อยเป็นไงล่ะดูทำหน้าดิ
กินอะไรขนมจีน
ขนมจีนพ่อขายไม่ได้ก็ให้ลูกกินแหละจะได้หมดหมด
บังคับให้ลูกกินด้วยนะ
บังคับให้กินอีกต่างหาก
ลูกไม่อยากกินว่า
เออ
ทำให้ลูกกินจนได้อ่ะ
เลย
เออ
กินของตัวเองจะได้ไม่ได้ซื้อให้มันอิ่มไว้ก่อน
ดู เออกินของตัวเองจะได้ไม่ต้องซื้อได้แล้วลูก
มันก็ขอคือเราหั่นแหละ
อืม ได้แล้วกาแฟ ครับซื้อให้พ่อ เออพ่อใช้ก็มาซื้อให้พ่อเห็นไหมน่ารักเจอลูกเต้า ได้หนึ่งแก้วแล้วดีใจเย้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
พ่อก็อยากกินเหมือนกันเลยจะไว้
หนึ่งแก้ว
พ่อก็อยากกินเหมือนกัน
ลาเออเอาแล้วครับพอลูกกินปุ๊บพ่อก็จะกินนะคะขนมจีน
กินแล้วไปตลาด
กินให้หมดค่ะกินให้หมด
กินแล้วไปตลาดแล้วให้ลูก
จะได้ไปตลาดเออเป็นไงล่ะค้าขายกินเองเลยค่ะ
ให้ลูก
ขายไม่ได้กินกันเองเลย อืมกินอย่างเดียว
วันนี้กูจะลองกินกะทิลองดู
อืม อืม
กินแต่ปลากูเบื่อ
โหกินเยอะแท้เวลาลูกให้นิดเดียวลูกบอกว่าอย่างก็ไหว้เจ้าที่แต่เวลาตัวเองเหอะกินเต็มชาม โอ้โห
ไม่เอา
มันไม่เอายังไงมันเอาแต่ลูกชิ้นเหรอ จ้าอะไรดีจ้า
พี่นายังไม่รื้อเหรอเรารื้อหลังคาแล้วนะ
รู้แล้วเหรอ
อยาก
อ๋อ
ไปนู่นเหรอ ไปไปงานศพ
ไปงานศพหรือเปล่า
ยังไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่า
เหรอ
ไม่แน่ใจ
อืม
หนูเอามะนาวนะ แล้วเขาบอกอยู่ว่าจะไปตอนเย็นแต่ไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่า วันนี้เหรอ
อืม
แล้วก็ชานมแก้ว จ้า
จ้า
แก้วเล็กแก้วใหญ่หนู
ยังเปิดเครื่อง
ใหญ่แล้วเหรอ ใครจะเอ๋
อ้าวจ้าเอ๋ไม่มาไม่มีไหมเหรอมีไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะจ๊ะไม่มี
โทรให้สีบอกให้กูหุงข้าวมันก็ไปไม่ว่างตลอด
ไม่ว่างตลอดเลยเหรอ